สวัสดีค่ะ ร้านพี่ส้มนะคะ วันนี้พี่ส้ม จะทำวิดีโอเป็นกางเกงสเตย์นะคะไซส์ L นะคะ คลิปวิดีโอนี้สำหรับลูกค้าที่สะดวกว่างดู เลือกในวิดีโอนะคะ ขอเป็นไซส์ L นะคะ สเตย์ญี่ปุ่นสินค้ามือสองนะคะ ค่าส่ง ตอนนี้ยัง 20 บาทอยู่นะคะ ตามโปรโมชั่น 20 บาท ซื้อ 500 ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง500เก็บเงินปลายทาง 50 บาท โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ไซส์ L ตัวนี้เป็นงานสเตย์นะคะ วาโก้นะคะ ลูกค้าวาโก้ สีเนื้อไข่ไข่นะคะ สวยมากเลย สีเนื้อเป็นสีไข่ไข่อะ เป็นงานวาโก้นะคะ มีป้ายครบเลย ไซส์ L นะคะ สะโพกได้ถึง 40 ใส่ได้นะคะ เอว 28 ถึง 32 นะคะ ลูกค้า ผ้าแน่นๆกระชับแล้วก็ยกก้นดีมากเลย เนื้อผ้านะคะ นิ่มแล้วก็ใส่สบายมากเลย ซื้อไป 100 บาทนี่คือคุ้มค่ามาก ตัวนี้ 100 บาทนะคะ งานสวยมากค่ะ ไซส์ L นะคะ ส่วนมากจะเป็นขาเว้าเยอะนะคะ ค่ะ L มาต่อนะคะ ไซส์ L เป็นแบบกางเกงขาสั้นนะคะ เป็นกางเกงขาสั้น ตัวนี้ 50 บาทนะคะ งานผ้านิ่มใส่สบาย งานผ้านิ่มๆลื่นๆนะคะ ใส่สบายยืดได้นะคะ L จะสะโพกได้ถึง 40 นะคะ 40 L ไม่เกิน 32 นะคะ ลูกค้า L ไม่เกิน 32 นะ สวยค่ะ ตัวนี้เป็นงานลูกไม้เนื้อสีเนื้อสวยมากเลย ไซส์ L นะคะ 50 บาท สวยมากค่ะลูกค้า สวยมาก 50 บาท ตัวนี้เป็นงานกางเกงในขาเว้านะคะ ไซส์ L นะคะ 60 บาทนะคะ คุณลูกค้าขา 60 บาทตัวนี้นะ เป็นสเตย์กางเกงในสเตย์เอวสูงนะคะ เก็บหน้าท้องด้วย ส่วนด้าน ตรงขอบนะคะ เป็นงานแบบไร้ขอบนะคะ ไร้ขอบใส่แล้วมองไม่เห็นขอบกางเกงในนะคะ เวลาที่เราใส่กางเกงแนบเนื้อนะคะ จะมองไม่เห็นขอบกางเกงใน ตัวนี้นะคะสะโพกได้ถึง 40 เอวได้ถึง 32 นะคะ 28 ถึง 32 นะคะ 60 บาทนะคะ แคปไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานสเตย์เอวสูงอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นงานเปิดเป้าได้นะ เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูนูดนะลูกค้าสวยมาก เป็นงานเอวสูงแล้วก็ทรงดีมากเลย เก็บทรง ตัวนี้มีเป้าเปิดปิดนะคะ เป็นกระดุมนะ ไม่ต้องเวลาเข้าห้องน้ำนะคะ เราไม่ต้องถอดเอวลงนะคะ ตัวนี้สามารถถอดเป้าได้เลย เขียนว่าไซส์ 76 นะคะ สวยมากเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ เอวสูง เก็บทรงดีมาก เก็บหน้าท้องดีมากนะคะ ใครตามหาแบบงานพวกยกก้นแล้วก็เก็บหน้าท้องนะคะ ตัวนี้ 100 บาทคุ้มมากค่ะ เอาเป็นแบบงานแบบนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้100 บาทเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นงานสเตเอวสูงนะคะ เอวสูงเลย แล้วก็มีที่คาดเก็บช่วงหน้าท้องแล้วก็ช่วงสะโพกนะคะ มันจะคาดอย่างเงี้ย โอ้ย เนี่ยดูเยอะเชียวเนาะ ถ้ายังไงขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะ จะเป็นเอวสูงแล้วก็เป้าเนี่ย มีที่ระบายอากาศอย่างนี้ คือใส่แล้วไม่ต้องกลัวอับชื้นนะ แล้วก็เป็นกระดุมเปิดปิดเป้าได้สะดวก เป็นไซส์ L นะคะ100 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า100 บาทนะ แคปได้เลยนะ100 บาท อ่ะ เอาแบบ ตัวนี้วาโก้นะคะ วาโก้นะ วาโก้ไซส์ L นะคะ ตัวนี้สวย ตัวนี้เป็นงาน เป็นแบบมีขานะคะ มีป้ายครบเลย ไซส์ 76 ไซส์ L สีชมพูแบบสีนูดชมพูนะคะ เป็นผ้าลื่นๆนะคะ ผ้ามันลื่นงานเนื้อแน่นเก็บกระชับดีนะคะ ใส่แล้วแบบว่าไม่ระคายผิวด้วย เป็นผ้าแบบเนื้อมันลื่นนะคะ แล้วก็ขอบขาไม่เป็นขอบนูนนะคะ สวยมากเลยนะคะ 80 บาท สวยๆนะ งานวาโก้นะ ตัวนี้ไซส์ L ค่ะ เป็นผ้านิ่มๆนะคะ ตัวนี้ 50 บาทแล้วกันเนาะ ป้ายเขียน 60 พอดีไหมคะ เห็นมันมีรอยจุดตำหนินิดนึง นิดเดียวเองเนาะ ไม่ได้น่าเกลียดเลย เป็นผ้านุ่มนิ่มใส่สบาย เป็นผ้านิ่มๆ แล้วก็ ด้านในจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ บุนิ่มๆอย่างเงี้ย เป็นผ้านิ่มมากเลย ใส่สบาย แล้วก็ยืดหยุ่นกระชับดีมากเลยเนาะ ไซส์ L นะคะ แคปไปได้นะคะ L ตัวนี้ไซส์ L สีชมพูเป็นแบบเนื้อผ้าคอตตอนแบบคล้ายๆผ้าแบบ คอตตอนผสมไลค่านะคะ คอตตอนผสมไลค่าเนาะ แม่ค้าขยับมาให้ใกล้ๆนะคะ นี่สีชมพูใหม่มากค่ะ ใหม่มาก ใหม่สวยมากเลย ในแสงอาจจะดูแบบว่าเหลืองๆหรือเปล่าเพราะไฟมันส่องมาเนาะ ตัวนี้สีชมพูใหม่มากค่ะ 50 บาท สภาพใหม่มากเลย แคปไปนะคะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ชมพูนะ ตัวนี้ชมพู มีขอบเป็นลูกไม้นะคะ ผ้านิ่มๆมากเลย เป็นผ้าคอตตอนนิ่มๆอ่ะ ยืดหยุ่นได้ดีมากเลย เอว 32 33 ก็ใส่ได้นะ 28 ถึง 32 33 ใส่ได้ไหม ใส่ได้แน่นอนค่ะ เป็นผ้าที่ยืดหยุ่นได้ดี สภาพงานดีมากนะคะ ขอบขาเป็นแบบนี้ นิ่มๆ เป็นลูกไม้ไม่คันนะคะ ไม่คันนะ 50 บาท ตัวนี้ 50 บาทเช่นกันค่ะ เป็นสีเทานะคะ สวยมากเลย เอวสูงนะ เป็นผ้าคอตตอน ผ้านิ่มๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ผ้าคอตตอนนิ่มๆนะคะ 50 บาท สวยมากเลย ไซส์ L ไปไวๆหน่อยนะ ไซส์ L ตัวนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าแคปทันหรือเปล่า 50 บาทเนาะ นี่ตัวนี้เป็นสีแบบชมพูอ่อนๆชมพูสีเนื้อชมพูออกชมพูสีเนื้อค่ะ ด้านหลังก็เป็นยกก้นนะคะแบบนี้50 บาทค่ะ50 บาทแคปได้เลยนะคะ50 บาท ตัวนี้เอวสูงค่ะขาเว้าเอวสูง L 424นะคะสีเนื้อเป็นตัวนี้จะเป็นดามสปริงด้วยนะคะดามสปริงกันม้วนนะคะดามสปริงกันม้วนตัวนี้จะเป็นงานไต้หวันเนาะ60 บาทค่ะไซส์ L เนาะไซส์ L นะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าแบบนี้นี่ เป็นผ้าฉลุฉลุอย่างเงี้ยสวยโปร่งสบายแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีเลยเป็นสีเนื้อแบบ เบจเบจอะสีเนื้อออก สีขาวครีมสีขาวเบจเบจบอกไม่ถูก นี่นะคะ50 บาท50 บาทเป็นกางเกงสเตย์นะคะใส่เป็นสเตย์ขาสั้นกันโป๊ก็ได้ใส่เป็นกางเกงในก็ได้ ตัวนี้จ้าตัวนี้เป็นเอวสูงค่ะเอวสูงเอวสูงสีเป็นสีครีมนะคะลูกค้าแล้วก็มีเป้ากระดุมเปิดปิดอย่างนี้นะ เอวสูงมากเลยไซส์ L เก็บยกก้นแล้วก็เก็บพุงได้ดีมากเลยสวยๆนะคะ ตัวนี้120 บาทงานสวยเป๊ะมากค่ะงานสวยเป๊ะมาก120 บาทนะคะแคปไปนะคะ120 บาท ตัวนี้80 บาทนะคะ ตัวนี้80 บาทเป็นสีเนื้อนะคะสีเนื้อคล้ายๆสีนูดนะคะคล้ายๆเนื้อนูดๆนะสวยตามนี้เลยนะตัวละ80 บาทเป็นงานยกก้นแล้วก็เก็บหน้าท้องดีนะคะเอวสูงนะ สวยมากแล้วก็เนื้อผ้าค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้ดีนะคะผ้าคล้ายๆผ้ามันลื่นเลยค่ะ เนี่ยยืดหยุ่นได้ดีมากนะคะลูกค้า ยืดได้เยอะอะ ตัวนี้ขายาวนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ไซส์ L ขายาว L ขายาวตัวละ60 บาทนะคะลูกค้า L สีเนื้อขายาวตัวละ60 บาทตัวนี้มีตำหนินิดนึงมีตำหนินิดนึงตรงนี้สีตก มีตำหนิไหมคะก็เลยขาย60ปกติจะเป็น80นะ ยืดหยุ่นได้ดีนะคะไซส์76หรือไซส์ L นะคะ76สะโพกได้ถึง40นะคะ L 28 32ใส่ได้เลยสบายๆนะคะ60 บาท ตัวนี้นะคะเป็นกางเกงในสเตย์ผ้านิ่มๆผ้าลื่นนะคะใส่สบายมากขอบขาจะเป็นงานลูกไม้นิ่มๆนะคะเป็นงานลูกไม้นิ่มๆไม่คันนะคะแน่นอนเลยรับประกันได้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้60 บาทนะคะตัวนี้50 บาทพอนะคะลูกค้าตัวนี้มันจะมีตำหนินิดนึงนะมีตำหนินิดนึง50 บาทแต่ผ้าขาวสวยสะอาดมากเลยค่ะ50 บาทนะคะอย่าลืมบอกแม่ค้าด้วยว่า50 บาท สวยงานเนื้องานคล้ายๆวาโก้เลยค่ะ สีขาวสวยมากเลยแล้วก็เป้าก็สะอาดมากเลยกริบๆมาก ตัวนี้นะคะเป็นสีเนื้อนะคะสีเนื้อแบบเป็นงานลายลูกไม้ในตัวอย่างนี้เลยอุ้ยสวยมากเลยค่ะลูกค้าเป็นสีเนื้อแบบโอวัลตินนะคะ น่าเอาไว้ใส่ เนี่ยค่ะยืดหยุ่นได้เยอะมากไซส์ L นะคะ L 28-32 ใส่ได้นะคะ ยกก้นแล้วก็เก็บสะโพกได้ดีมากเลยแล้วก็เก็บหน้าท้องได้ดีมากเพราะตัวนี้เป็นเอวสูงนะคะ80 บาทนะคะแคปไปเลยนะคะ80 บาท สีน้ำเงินนะคะตัวนี้เป็นแบบกางเกงในสเตย์นะคะเป็นผ้ามันลื่นนะคะใส่สบาย50 บาท นะคะเอวไม่สูงไม่ต่ำนะคะเอวไม่สูงไม่ต่ำนะคะ สวยสภาพดีมากเลยจะใส่เป็นกางเกงแบบ โยคะหรืออะไรก็ได้นะคะเหมือนออกกำลังกายแต่ว่าอาจจะเป็นแบบแนวแบบ เซ็กซี่หน่อยนะ50 บาทนะไซส์ L ตัวนี้ ชิ้นนี้นะคะจะเป็น สีชมพูโอรสนะคะเป็นเอวไม่สูงไม่ต่ำนะคะเอวประมาณสะดือนะคะเอวประมาณสะดือสวยมากจะเป็นงานลูกไม้ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้ามันลื่นนะคะผ้ามันลื่นสีชมพูโอรสนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นงานยกก้นแบบนี้ เนื้อผ้านิ่มมากแล้วก็ใส่สบายเป็นงานแบบ กระชับดีกระชับดีนะคะแต่ว่าเนื้อผ้าแบบใส่สบายแล้วก็เป็นผ้ามันลื่น80 บาทนะคะสวยแล้วก็คุ้มราคามากเลยค่ะ ตัวนี้อันนี้ M ไม่เอาเนาะ M ไม่เอา ตัวนี้ L จะลูกค้าจะตัวนี้ L ตัวนี้ L สีดำนะเป็นขายาว L สีดำ ขายาว ป้ายเขียน 2L จะลูกค้าป้ายเขียน 2L แต่แม่ค้ามองว่า L 2L ใส่ได้นะ80 บาท โอ้ 2L ก็ใส่ได้นะคะ L 2L ใส่ได้นะคะ80 บาท เนี่ย L น่าจะได้ประมาณสัก33 34ก็ใส่ได้เนาะ แต่ปัญหาคือลูกค้าอาจจะแบบว่าติดที่ช่วงต้นขาเนาะถ้าใครต้นขาใหญ่เนี่ย 2L ก็ไม่แนะนำนะคะแต่ถ้าใครต้นขาไม่ใหญ่มากก็ 2L ก็ใส่ได้เนาะ L 2L ใส่ได้นะคะ80 บาทนะ ตัวนี้ไซส์ L นะจ๊ะลูกค้าเป็นแบบกางเกงในนะคะเอวไม่สูงไม่ต่ำนะคะ50 บาทเป็นผ้าเนื้อลื่นๆอย่างนี้ค่ะเป็นผ้าเนื้อลื่นๆใส่นิ่มสบายนะคะ ไม่ได้เน้นกระชับมากนะคะไม่ได้เน้นกระชับมากนะคะเป็นเนื้อผ้าใส่สบายลื่นๆนะคะแต่ก็ ช่วยเก็บเรื่องหน้าท้องและก็สะโพกเหมือนกันค่ะ ตัวนี้สีขาวนะคะ สีขาวครีมครีมนะคะ ไซส์ L ค่ะ 50 บาทนะคะ ตัวนี้เวลาเข้าห้องน้ำดูไม่ต้องลำบากถอดกางเกงได้เลยค่ะ แหวกได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ สวยค่ะ ใส่สบาย 50 บาทค่ะ ใส่สบาย 50 บาท งานโอเคเลยนะคะ 50 บาทนะ ตัวนี้เป็นแบบงานกางเกงในสเตย์นะคะ เซ็กซี่นะคะ เป็นเนื้อสเตย์นะคะ แต่ว่าเป็นงานลูกไม้แบบนี้ซีทูสวยมากเลยค่ะ เป็นสีม่วงสีสดอยู่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานไต้หวันนะคะ ลูกค้า 60 บาทสภาพคือใหม่มากค่ะ 60 บาทสภาพคือใหม่มาก ยืดได้เยอะนะคะ ยืดได้เยอะนะคะ ยืดได้เยอะ ยืดได้เยอะมาก เป็นแบบนี้นะคะ 60 บาทนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทา ตัวนี้ 30 บาทนะคะ เป็นงานเอวสูงนะ เป็นผ้าคอตตอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลูกไม้แบบนี้นะ ไซส์ L เหมือนกัน ตัวนี้ 30 บาทนะคะ ลูกค้า 30 บาทนะ เป็นผ้าแบบนี้นะคะ 30 บาท 30 บาทนะคะ แคปไปได้นะคะ 30 บาท ตัวนี้ 50 บาท สีชมพูเป็นผ้าคอตตอนนิ่มๆนะคะ เป็นผ้าคอตตอนแบบสีคล้ายๆสีปูนนะคะ ไซส์ L 50 บาท ยืดได้เยอะนะคะ ยืดได้เยอะนะคะ 50 บาท ใส่สบายค่ะ เน้นแบบใส่สบายนะคะ ไม่เน้นกระชับนะคะ เน้นใส่สบาย ตัวนี้เป็นกางเกงสเตย์เป็นผ้าคล้ายๆผ้าคอตตอนแบบเป็นผ้าแบบงานคอตตอนแต่เป็นยืดหยุ่นแบบไร้ค่านะคะ สีขาวนะคะ สีขาว สวยเป็นแนวสเตย์ขาสั้นแบบกางเกงในขาสั้นนะคะ 50 บาทนะคะ สภาพใหม่นะคะ สภาพค่อนข้างจะใหม่ สะอาดมากแล้วก็ทุกอย่างก็โอเคมากเลย 50 บาทนะคะ แคปไปได้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวนี้ไซส์ L นะคะ 50 บาท เป็นสเตย์ไร้ขอบนะคะ ใครชอบงานใส่สบายนะคะ ใส่เป็นกางเกงในสเตย์ได้ ใส่เป็นงานสเตย์กันโปได้ 50 บาท ไซส์ L นะคะ เอวได้ถึง 32 นะคะ สะโพกได้ถึง 40 นะคะ ผ้ายืดหยุ่นดีมากเลย ใส่ไร้ขอบเวลาแบบใส่กางเกงไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย หรือกางเกงพวก skinny นะคะ จะมองไม่เห็นขอบกางเกงในนะคะ แนะนำให้ใส่แบบนี้เลยนะคะ 50 บาท ตัวนี้เป็นงานML นะคะ หลงปนมา ML นะคะ เป็นสี ไม่เอาค่ะ ตัวนี้มีตำหนินะอ่ะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ L ไร้ขอบนะคะ ลูกค้า เป็นงานไร้ขอบนะคะ 50 บาท ผ้าดีมาก สภาพใหม่มากค่ะ ยืดได้เยอะนะคะ ยืดหยุ่นได้เยอะ เป็นงานเน้นผ้านิ่มยืดหยุ่นใส่สบายนะคะ เน้นผ้านิ่มยืดหยุ่นใส่สบาย เป็นผ้า มันลื่นไม่หนาไม่บางนะคะ ไม่หนาไม่บาง สวยสภาพใหม่มากค่ะ 50 บาท ตัวนี้ไซส์ L นะคะไซส์ L ไซส์ L สีเนื้อนะคะสีเนื้อ สีเนื้อนะคะ แม่ค้าขาย60 บาทแล้วกันนะคะป้ายมันเขียนอยู่80 บาทแม่ค้าขาย60 บาทนะคะสวยมากเป็นผ้าแบบไม่หนาไม่บางเป็นผ้ามันลื่นใส่สบายนะคะเป็นผ้ามันลื่นอย่างนี้เป็นผ้ามันลื่นใส่สบาย60 บาทนะคะลูกค้า60 บาทสวยมากนะคะ สวยมากค่ะ60 บาทนะ ตัวนี้ L ได้ M ได้นะคะเป็นงานกางเกงในนะกางเกงในสเตย์นะคะ50 บาท L M L นะคะ M L 50 บาทสีเขียว สวยค่ะ โอเคค่ะหมดก่อนนะคะคลิปนี้เดี๋ยว M จะเป็นคลิปต่อไปแล้วก็ ML จะเป็นคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ